ท่านผู้เกียรติครับเพื่อนๆและครูที่รัก เนื่องจากวันนี้ ตันติ 35 หลายท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้หลายท่านติดภารกิจแล้วก็หลายท่านเนี่ยได้ถึงแก่กรรมไปนะครับแต่เราไม่เคยลืมเพื่อนวันนี้เราจึงได้ให้ บรรดาญาติก็จะเป็นคุณพ่อ พี่สาวน้องชายได้เอารูปของเพื่อนๆเราที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มาร่วมงานในวันนี้ด้วยและลำดับนี้นะครับผมจะขออนุญาตให้ท่านประธานรุ่นเนี่ย คือ วันนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนนะครับว่าเราทุกคน ไม่ว่าจะมีตำแหน่งใหญ่โต มี ยศถาบรรดาศักดิ์จะเป็นผู้บริหารระดับสูงอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ เราไม่มีหัวโขนครับเราคือเพื่อนตันติรุ่น 35 วันนี้ทุกคนก็ขอให้เราแบบสบายสบายกันเองตรงนี้ลำดับนี้ผมขอให้ท่านประธานรุ่นคือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้กล่าวความรู้สึกแล้วก็ระลึกถึงเพื่อนที่ร่วงรับไปแล้ว ในบนเวทีนี้สักครู่ครับ
ครับเรียน <coughs> คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนๆนะครับ ที่เสียชีวิต จำนวน 25 คน ครับกราบเรียนคุณครูที่ หล่อหลอม รุ่น 35 มีวันนี้ เป็นเวลา 40 ปี ที่ โรงเรียนแห่งนี้เปรียบเสมือน แม่น้ำทุกสายในจังหวัดอ่างทอง มารวมตัวกัน ครับ ในรุ่นคิดกันว่าถ้าเราจัดงาน คืนสู่เหย้ามารวมกันเนี่ย เราหวังว่าจะให้เพื่อนทุกคนมา แต่ก็พบว่าเพื่อนเรา 25 คน ไม่สามารถมาได้ ซึ่ง การเกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องของทุกคน และไม่มีใครกำหนดได้ บางคนมาหลังไปก่อน บางคนมาพร้อมกัน ก็ไปก่อนไปหลัง พวกเราก็เลยมีความรู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อน ลูกๆของเพื่อนหรือญาติของเพื่อนเนี่ยอยากจะประกาศให้รู้ว่า พวกเราที่ยืนอยู่ที่นี่ ท่านก็คือญาติ คือพ่อแม่คือลูกแล้วก็ เป็นครอบครัว จึง ได้เรียนเชิญมาที่เราจะร่วม ระลึกถึงและก็ทำบุญ ผม โชคดีได้ไปอยู่ในพื้นที่พหุวัฒนธรรมหลายพื้นที่ เกือบทุกศาสนา จะมีหลักการเหมือนกันว่า คนที่เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าใครไปตำหนิคนที่เสียชีวิตหรือพูดไม่ดีกับคนที่เสียชีวิตคนนั้นจะบาปมหันต์ คนที่เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าใคร ได้ไปดูแลพ่อแม่ ได้ไปดูแลลูกได้ไปดูแลครอบครัว ก็คือเหมือนผู้เสียชีวิตนั้นมาอยู่ใกล้ นะครับวันนี้ พวกเราทุกคน ก็ระลึกถึงเพื่อน ก็คือเชิญพ่อแม่มาก็คือเชิญเพื่อนมา แล้วก็ภาวนาตัวว่า อยากทำตัวให้เหมือนลูกอยากทำตัวให้เหมือนพ่อ อยากทำตัวให้เหมือนแม่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะขอเป็น ครอบครัวเดียวกันครับก็ ดีใจนะอาจจะไม่ได้เข้าคุยอย่างใกล้ชิดแล้วนับแต่นี้ต่อไป ซึ่ง ในรุ่น 35 เรา รวมตัวครั้งแรก ก็ทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะมา เหมือนว่า โหยหา เหมือนลาจากสถานนี้ไป แล้ววันนี้ได้กลับมาและที่สำคัญเราก็ประกาศกันว่า ต่อจากนี้เราจะไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ใช่แค่เพื่อนนะอย่างที่ผมพูดว่าตอนที่ผ่านมาว่า ตันติเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีสิ่งที่ตันติไม่เปลี่ยนแปลงคือ เพื่อนยังเป็นเพื่อนพี่ยังเป็นพี่น้องยังเป็นน้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ หงหยก หรือครูต่างๆเนี่ยได้สร้างคนดีไป ประกอบคุณงามความดีในอาชีพต่างๆมากมายวันนี้จึงดีใจ ที่ ได้กลับมาพบและกลับมาที่เก่าซึ่งผมเองก็ยังมีความรู้สึก พอมาถึงก็มีความสุขแล้วก็เหมือนกลับไป ชีวิตเมื่อ 43 ปีที่ผ่านมาที่เราเข้ามาสถานที่แห่งนี้ก็ ต้องกล่าวขอบพระคุณคุณครูคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ นี่คือประธานพูดครับวันนี้ กับความรู้สึก